สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณครับ วันนี้เรามาจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงกับวิปริตความหนาวเย็นโลกครับ TV 360 องศาวันนี้จะเชื่อมโยงให้คุณผู้ชมเห็นภาพความแปรปรวนที่ขั้วโลกเหนือยังคงปั่นป่วนสภาพอากาศให้วิปริตไปทั่วโลกไม่หยุดเลยนะครับผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าภาพหิมะตกหนัก หนาวเหน็บติดลบรุนแรงในรอบ 5 ทศวรรษหรือ 50 ปีที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านในช่วงนี้ครับ ประเทศที่อยู่ในย่านเอเชียตะวันตกหรือตะวันออกกลางเป็นผลกระทบจากความแปรปรวนของสภาพอากาศที่ขั้วโลกเหนือเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ประเทศที่อยู่กันคนละทวีปและซีกโลกกับอิหร่านนะครับTV 360 องศาได้ตรวจสอบความผิดปกติของอากาศที่ซีกโลกเหนือจากศูนย์พยากรณ์สภาพภูมิอากาศองค์การโนอาพบว่าขณะนี้ครับลมวนขั้วโลกเหนือหรือ Polar Vortex ที่กำลังป่วนโลกนะครับได้ทำให้มวลอากาศเย็นแบบขั้วโลกนั้นไหลลึกลงมาทางฝั่งเอเชียนะครับเมื่อมาเจอกับความชื้นจากทางมหาสมุทรอินเดีย จึงทำให้กรุงเตหะราน ซึ่งอยู่ในละติจูดประมาณ 32 องศาเหนือนั้นมีหิมะตกรุนแรงในรอบหลาย ๆ ปี และทำให้ย่านของอัฟกานิสถานคีร์กิสถานและทาจิกิสถานในบริเวณเดียวกันนี้มีสภาพอากาศที่เลวร้ายไปด้วยครับนายอานนท์สฤษดิ์วงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการจากจิสด้าบอกว่าลมวนขั้วโลกหรือ Polar Vortex นั้นได้รั่วไหลลงมาเป็นคู่ครับคือลงมาทางอเมริกาด้วยจึงเป็นภาพที่เชื่อมโยงให้เห็นว่าสภาพอากาศที่ปั่นป่วนหลายจุดบนโลกนั้นล้วนมาจากต้นตอเดียวกันที่น่าสนใจต่อไปก็คือจากข้อมูลแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ลักษณะของมวลอากาศเย็นที่ผิดปกตินี้จะลงมาทางไทย ซึ่งอยู่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยหรือไม่นายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ามาด้วยครับในต้นสัปดาห์หน้าแต่เราอยู่ไกลจากจุดรั่วไหลเกินไปแถมแนวโน้มความเย็นความหนาวเย็นนั้นก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่ฝันธงเลยนะครับเราจะไม่ได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนนี้มีเพียงอีสานต้นสัปดาห์หน้าจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยจากความแปรปรวนนี้เท่านั้นที่เหลือก็ร้อนกันต่อครับ นี่คือความแปรปรวนระดับโลกนะครับตอนนี้มาดูกันต่อกับลักษณะอากาศไทยครับ ช่วงนี้ภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าเพื่อนนะครับส่วนอากาศเย็นในตอนเช้าเหลืออยู่แค่อีสานและภาคกลางเท่านั้นระวังอันตรายในการสัญจรผ่านหมอกหนากันด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกก็พัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาเติมในภาคกลางอีสานตอนล่างตะวันออกและใต้อยู่เรื่อยๆจึงอาจมีฝนเล็กๆกวนใจได้บ้างส่วนภาคใต้สดใสอากาศดีทะเลสวยเหมาะแก่การท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ทั้งสองฝั่งเลยครับ ปิดท้ายนะครับช่วงนี้กลางวันจะร้อนมากสูงสุด 35-36 องศาจึงต้องระวังอันตรายจากรังสี UV ด้วยการอย่าอยู่กลางแจ้งนานและทาครีมกันแดดนะครับจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตรงไหนตัวเลขยิ่งมากแสดงว่า UV สูงจะเป็นอันตรายนะครับผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลอื่นๆของ TV 360 องศาได้ที่ tv360cs3.com ด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน